พี่เหน่งทำอะไร
เขาจะทำเก้าอี้
เก้าอี้อะไร
พอดีว่าเห็นท่อ มันวางทิ้งไว้แล้วก็เราก็มีไม้ไง เลยว่าจะเอาเอาท่อ ไปตั้ง แล้วก็เอาไม้พาด ตรงที่ก๊อกน้ำตรงนั้นน่ะ เผื่อว่าไปนั่งหรือว่าเอา เอาของไป ไปวางไปอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเมย์เดี๋ยวพี่ทำเสร็จเมย์ก็จะรู้ว่าไอเดียพี่คืออะไร
ไป
เดี๋ยวพี่หาวิธีการเอาตัวนี้ออกไปก่อน
ดูนะคะว่าพี่เหน่งจะกิ้งได้ไหม
วิธีการกิ้งนะครับ คือ อย่าออกแรงเยอะ
โอ้ยออกไม่เยอะเลย
อย่าออกแรงเยอะ แต่ให้ใช้เขาเรียกว่าจุดศูนย์ถ่วง นี่จุดศูนย์ถ่วง มันจะเบาๆเอง
ไป
กิ้งท่อแบบนี้ทำให้นึกถึงอาชีพตอนที่ ผมเป็นเด็กนะครับอยู่บ้านผมขายพวก วัสดุก่อสร้าง แล้วทีนี้เนี่ยเวลาไปส่งของเนี่ย
คนจะสั่งท่อ
เราก็จะมีการกิ้ง ปึ๊บ ถ้าหากว่า อยู่ดีๆจับอย่างเงี้ยเลยเนี่ย อะไร
อ๋อพี่มีประสบการณ์ในการกิ้งท่อมาก่อน
ใช่ถ้าอยู่ดีๆแล้วแล้วเรากิ้งไปนะแล้วเราดึงเนี่ย คือ พัง เราน่ะจะพัง แต่มันต้องมีของสักอย่างหนึ่ง มา มาลองไว้ข้างล่างนะครับ ลองไว้ข้างล่างตรงกลางนี่ อย่างนี้นี่ ดูนะฮะผมจะ พลิกไปทางนี้ง่ายๆเลย ปึ๊บเบาๆ แล้วก็หมุนเห็นไหมครับนี่เห็นไหม ง่ายมากเห็นไหม เป็นตัวบังคับเลี้ยว แล้วก็เอานี้ออก แล้วก็เนี่ยใช้นิ้วจิ้มได้เลยนี่ฮะ
อ๋อวิธีการเลี้ยวอะเหรอ
อ่า ท่อน่ะคือ ถ้ามันไม่ใช่เนินอ่ะมันกิ้งง่ายอยู่แล้วอันนี้ก็กิ้งไปเบาๆ
ไป กิ้งไป เดี๋ยวหนูจะเป็นกำลังใจให้ ต้องมีขาโต๊ะกี่ขาสักหกขาเหรอ
<laughs> ออกกำลังกายครับอุ๊บ อุสอุส
เอออย่างนี้ได้ต้นขาอยู่
อุสอันนี้เมื่อเช้าออกกำลังกายแขนใช่ไหมตอนนี้ออกกำลังกายขา
หนูกลัวมากเลยอะพวกแบบกิ้งอะเพราะว่าตอนเด็กๆอะหนูเคยเอาล้อรถมากิ้งแล้วหนูกิ้งไปกับล้ออะคือแบบถลอกเยอะมากเลย
เหรอ
อืม ยังเป็นแผลเป็นมาทุกวันนี้อยู่เลย
เวลาผมไปส่งท่อเนี่ยไม่ใช่แค่ท่อเดียวนะเป็นสิบ เป็นสิบท่อนะตอนเป็นเด็ก ไปก็จะกิ้งประมาณเนี้ย กิ้งไปเบาๆ ปึ๊บนี่เดี๋ยว แล้วก็เล็ง
อืม มีชีต้าอยู่ข้างหลัง ชีต้าจะมาช่วยเหรอ ชีต้าจะมาช่วยเหรอ หมูหรือหมาก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวนี้ ตัวใหญ่มากเลย แต่คอเล็ก
เมย์มาถ่ายตรงนี้ดิ
เอาตั้งไว้ไหน
เดี๋ยวจะเอาท่อ สองอันมาวางมาพาดตรงนี้
อืม
กับตรงนี้
อืม
เสร็จแล้วก็เอาไม้ พาด
อืม
เวลาเราล้างมงล้างมือ อะไรประมาณนั้นน่ะมันก็จะ
อืม
อันนี้ได้
อืม
นี่นะฮะ ปึ๊บ
เราจะตั้งขึ้นยังไงอะ ตั้งขึ้นยังไง
เห็นไหมหมุนได้มันหมุนได้ เออ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ ค่อยๆอ่าหมุนนี่ได้ละเห็นไหม เสร็จละ
ระวังทับท่อ
ได้แล้วหนึ่งอัน
ไม่ตั้งเลยเหรอ
วางไว้อย่างนี้แหละ
ตั้งก่อน
แล้วก็อีกท่อหนึ่งเอาไม้พาดแค่นั้นเอง
อ๋อ ไม่ได้ตั้งขึ้นเหรอ
ไม่ได้ตั้ง
อ๋อ หนูรู้ว่าตั้ง โอเค ไปไปเอาอีกอันหนึ่ง นี่ชีต้าบอกว่าช่วยเหนื่อยมากเลยขอพักก่อน
ชีต้าไม่เห็นช่วยอะไรเลย
ชีต้า อุ้ยเสียงอะไร อุ้ยเสียงใครหอน เสียงใครหอน ขอมือก่อน โอเค ตึ๊ก
สิ่งที่ง่ายที่สุดคือใช้ใช้เกิบครับ
ใช้เกิบ
ใช้เกิบจะง่ายที่สุด
เกิบอะไรอ่ะ
เกิบรองเท้าไง แล้วก็หมุนหมุนหมุน ปั๊บ เสร็จแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์ต่อ
อืม
<laughs> แล้วเกิบก็ใช้ในการผลักไปด้วย ออกกำลังกายขา ไม่เหนื่อยเลยเบาๆเพราะมันลง ลง ดินมันเนินลงไง
อืม
แต่ว่าอุปกรณ์เกิบที่ ใช้ดีที่สุดที่ช่างเข็นท่อเมื่อก่อนนิยมก็คือ เกิบตาดาวเทียม
เกือบตาดาวเทียม
<laughs> เกิบตาดาวเทียม อ้าว พอถึงตรงนี้ เราก็เราต้องการเลี้ยวใช่ไหม
อืม
เราเกิบสอด เกิบสอดปุ๊บนี้นี่ดูนะ
อืม
เกิบสอดปุ๊บแล้วก็ หยุด ดึงเข้ามานิดนึง
ว่าเสียดายรองเท้าจังเลย
ดึงเข้ามานิดนึง แล้วก็หมุน
พี่เหน่งควรเอาดาวเทียมมาใช้นะไม่ควรใช้คอก
คลอกอันนี้สองพันครับผม <laughs> ก็ไป
เผื่อใครมาอาบน้ำตรงนี้เหรอ
เออ <laughs> พอ
วางสบู่อย่างนี้เหรอพี่เหน่ง
มีสบู่ด้วย โอเค พอได้ตำแหน่งปุ๊บเราเล็งดีๆใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
อ่าเมย์บอกว่าไม่อยากให้ใช้เกิบ เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ ปุ๊บ ดึงขึ้นมานิดเดียว
ระวังทับเท้าพี่นะ
แล้วก็หมุน เห็นไหมครับ
โอเคได้ขาโต๊ะแล้ว
ตั้งระดับได้
หมาก็นอนได้
หมาก็นอนได้
ขาโต๊ะก็ได้
อ่าแล้วทีนี้เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ มาลองฝั่งนี้
อืมตรงนี้ก็คือลองฝั่งนี้
ลองฝั่งนั้น
นี่
ลองไม่ให้มันเคลื่อน
ลองอีกฝั่งด้วยเปล่า
ได้เพราะว่าต้องลองข้างในด้วย
ต้นมะม่วง จะได้กินลูกไหม ต้นนี้ขึ้นยอดแล้วนะคะ นี่ ต้นนี้ที่เอามาลงใหม่รู้สึกว่าเอ้า ไม่เห็นว่ามันมีใบใหม่อ๋อไม่ใช่ มันเป็นใบเก่าแต่มันดูชุ่มชื่นกว่าแต่ก่อนมาก ทำอะไรพี่เหน่ง
เอาไม้นะครับที่ ที่มันเหลืออยู่นะครับที่จากเขาเขาทำไอ้นั่นน่ะ ไอ้ ซุ้มนะเมย์จำได้ไหม
อ๋อจำได้ซุ้มที่ซื้อมาจาก
ซุ้มที่ซื้อมา
ที่ย้ายบ่อยๆอะใช่ไหม
ใช่ ก็เดี๋ยวไปใส่ทางนู้น
โอเค จะได้ไหมล่ะให้หนูช่วยประคองไหม แล้วพี่ก็ขับ
ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ ปึ๊บโอเค ไปไม่แรงครับไปเบาๆ
อ่ะไป
ไปช้าๆนะครับ เป็นเครื่องบินไปเลยเนี่ย
ชีต้าเขาก็ช่วยอยู่นะคะ ช่วยเดินไปเดินมา <laughs> ใช้กี่แผ่น นี่ เอามาตอนนี้ที่วางสบู่เราก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกแผ่นหนึ่งมา
อีกแผ่นหนึ่งนะ
เมย์อยู่ตรงนี้แหละ
อืม มันก็เริ่มเป็นโต๊ะอยู่นะ
เป็นรูปเป็นร่างไหม
ใช่ อืม เดี๋ยวเอาไม้กวาดมาก่อนนะคะ เย่ได้โต๊ะไม้แล้ว
เดี๋ยวเคลียร์หญ้าก่อน
ผู้วางสบู่ได้เยอะเลย
โอเคเดี๋ยว
อ้าว ชูก้ามาจากไหน ชูก้า
เดี๋ยวพี่จะล้างนะ
เปลี่ยนที่นอนชูก้าตรงครัวมาเป็นโต๊ะแล้ว ชูก้าก็นอนได้อยู่
อ่ะเมย์ดูนะ พี่จะฉีดล้าง
วันหนึ่งวันหนึ่ง อ่ะ
เราก็สามารถที่จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เราเป็นเศษวัสดุมาทำเป็น เฟอร์นิเจอร์ภาคสนามได้
ใช่ เอาท่อที่นอนหมาตอนเด็กๆมาทำเป็นโต๊ะนะคะ
อันนี้เป็นท่อที่มีประวัติใช่ไหมเมย์
ใช่
มันเป็นอะไรนะเป็นท่ออะไรนะ
เป็นท่อที่ให้ชูก้าเขานอนที่ครัว
อืม
ตอนสมัยตัวเขาเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวใหญ่มาก คือเข้าไปนี่ค่อนข้างจะอึดอัด ก็เลยไม่ได้ใช้แล้ว ชูก้าเขาไม่ได้นอนแล้วนะคะ ก็เลยเอามาใช้เป็นโต๊ะนั่นเอง
แล้วไม้นี่ก็คือ เป็นไม้ที่มาจากไอ้นั่น เรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อย ชูก้าบอกคุ้นๆที่นอนใคร
นั่งได้
ดูมีท่านผู้ชมข้างหลังพี่เน่ง
นั่งประมาณนี้ ต้องหาอะไรเช็ดก่อน ผู้ชม ชูก้า มานั่งนี่แล้ว
ไม่มา
เขาจะนั่งประมาณนี้นะ
กลัวน้ำเปล่า
นี่
อืม
นั่งได้
นั่งได้
นั่งได้ส่วนมากก็มานั่งมาวางล้างเวลาล้างอะไรนู่นนี่นั่นแหละ ล้างมงล้างมือ ตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะทำโครงการ ที่เคยพูดไว้ก็คือจะต่อน้ำไป
ข้างในบ้าน
ในบ้านแล้วก็ทำที่ล้างมือข้างหน้านะครับ เร็วๆนี้แหละเพราะว่าอากาศดีแล้ว
ใช่
จะใช้ เอฟ ซี บอกว่าพี่เหน่งก็ใช้ ฐานเสาที่เป็นวงกลมน่ะ ที่เราเคยซื้อมาน่ะ เมย์นึกออกป่ะไอตัวอิฐดินสารกลมๆน่ะ
อ่า
แล้วก็เอากระมังไว้ข้างบน
อ๋อ
กระมังไว้ข้างบนแล้วก็ล้างมือได้
อืม
ได้ได้ได้โอเค เดี๋ยวได้ไอเดียละ เอฟ ซี แนะนำมา ว่าเสียดายของที่เรา สั่งมานะครับตอนนั้นประมาณเจ็ดร้อยก้อนนะเจ็ดร้อยก้อน
อืม
<laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY สตอรี่ สวัสดีครับก็
ค่ะ
โปรเจกต์สั้นๆหาไอเดียให้
<laughs>
เอฟ ซี ดูวันนี้ตอนเย็น
ท่าน ขอมือ โอเค <laughs> ขอมือ ขอมือ โอเค อ่ะ อีกค่ะ โอเค อ่ะ ให้ทั้งสองตัว เด็กเก่งมาก แย่งกันให้มือ แล้วชีต้าก็บังชูก้า นี่ ชีต้าต้องมาอยู่ตรงนี้ มาขอมือ ขอมือ ขอมือ ขอมือ
เหมือนมันขี้เกียจมากเลย
ขอมือ ขอมือ อือหือ
ปากแปร ปากแปรไปไหนละ
แต่ไปเล่นที่อื่น